รวมเหล่ายอด Super Hero สายเปย์จาก Food Paying โดย Food Paying Studio เรื่องราวของครอบครัว Super Hero สายเปย์ Food Paying ที่พยายามสร้างความเชื่อมั่นในธุรกิจการค้าขายของคนไทย ที่ถูกเอารัดเอาเปรียบมานาน กลับคืนมาสู่สังคมไทย พร้อมๆกับร่วมสร้างความเจริญเติบโตทางธุรกิจของคนไทย เพื่อนำความกินดีอยู่ดีมีเปย์มาสู่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ และผู้คนทั้งหลาย หากทุกคนพร้อมใจกันมาสร้างเครือข่าย Food Paying ให้แข็งแรง มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรา เหล่าผู้พิทักษ์โลก Food Delivery Food Paying Food Delivery สายเปย์ เปย์กลับทุกการกิน เปย์กลับทุกการวิ่ง เปย์กลับทุกการสั่ง เปย์กลับทุกการแนะนำเพื่อน เปย์กลับทุกการแนะนำร้านอร่อย